ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าใครขึ้นไลฟ์บ้างนะ เอาจริงๆ FC ถึงณปัจจุบันนี้ พ่อพระเอกกับแม่นางเอก เขาไปเที่ยวเตร่กันไป ก็ช่างหัวปอดมึง มึงจะไปเที่ยวเตะมึงจะไปตากหำอยู่ที่ไหนก็เรื่องของมึง ไม่ได้สนใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมทุกท่านมันคือเสาไฟฟ้า ถ้าวันนี้ไม่พูดถึงเสาไฟฟ้าก็นอนไม่หลับกันแล้วครับพี่น้องเอ๋ย อีหลี เอาสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเขาไปตรวจสอบแล้วว่าการไฟฟ้าอยู่ที่คำชะอี อำเภอคำชะอีนะจังหวัดมุกดาหารเนี่ย เขาบอกว่าพ่อพระเอกกับแม่นางเอกกกอกเนี่ย ไม่ได้มีบิล ที่มีการซื้อขายเสาไฟฟ้าเนี่ยแล้วที่สำคัญผมถามหน่อยเถอะว่า นี่การไฟฟ้า อยู่ที่อำเภอคำชะอีเขาก็ยังไม่มีบิลที่พ่อพระเอกกับแม่นางเอกมั่นอกมั่นใจกันนักกันหนาว่าเขามีบิลเขามีบิล สุดท้ายแล้วผมบอกตรงๆว่านี่มันก็บินไปจ้อยเลยครับพี่น้องเอ๋ย มันไม่มีบิล เมื่อมันไม่มีบิลแล้วมันจะทำยังไงกันต่อไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ย สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พ่อพระเอกกกอกเนี่ย ก็ต้องนำเสาไฟฟ้าหลักนี้ ก็ต้องนำเสาไฟฟ้าต้นนี้ ออกจากบ้านของตัวเองนะบัดนาว ได้ยินบ่หูนะว้าวคันว้าวแล้วปะโถ อีหลี ที่สำคัญก็คือว่าพ่อพระเอกจะต้องเอาเสาไฟฟ้าต้นนี้ออกจากกำแพงบ้านนะบัดนาว นี่คือคำสั่งของน้าแตได้ยินบ่หูนะฮะ ที่สำคัญท่านรู้หรือไม่ว่า นี่เสาไฟฟ้าที่เอามาไว้อยู่ที่บ้านพ่อพระเอกกกอกเนี่ย มันเป็นเสาไฟฟ้าที่ยังไม่มีการซื้อขายแม้แต่อย่างใด ยังไม่มีความจำเป็นหรืออะไรไม่มีเจตจำนงไม่มีการยื่นข้อเสนอว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินเอาเสาไฟฟ้าเนี่ยดำเนินการเอาเสาไฟฟ้าเสาที่สี่มาไว้ที่หน้าบ้านของตัวเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น้องเอ๋ย มันก็จะเอาเสาไฟฟ้าออกจากบ้าน ตามเขตจากกรมไฟฟ้าแล้วเนี่ย มึงจะต้องเอาเสาไฟฟ้าออกจากบ้านมึง แน่แน่1,000,000%
Okay. Yeah.
ถ้าไม่เอาเสาไฟฟ้าออกจากบ้านตัวเอง ผมบอกตรงๆว่า ถ้าสิ่งที่น้าแตพูดไม่เป็นความจริงให้เอาหนังกระติกไปดีดหำพ่อพระเอกกกอกเลย เอาจริงๆไปดีดไข่หำมันเลย ถ้าน้าแตพูดไม่จริงนะ อีหลี ถ้าไม่เอาเสาไฟฟ้าออกจากบ้านกูจะดีดไข่หำมึงมึงได้ยินบ่หูนะฮะ
Okay. Yeah.